ลุงชาลี Channel
อ้าว เริ่ม
ฮะ แต่ปนปุ้ง เวลาเตะปุ้งขึ้นเขาออกไปทีละ
มัดไว้เว้ย
เออมัดไว้เนี่ย
มัดเร็วๆเลย
ปุ้งปุ้งออก
โอ้ศอกตามศอกกลับพร้อม
หัก จังสิ
นี่ครับ
เออนี่
ลุงชาลีนะครับเจ็ดสิบห้าแล้วครับปีนี้
ตัดต่อย
เจ็ดสิบห้าเลยครับ
ต่อยปุ๊บ
นี่นี่มัดอู้ศอกครับ
ปุ้ง เออ แล้วคนเข้าใกล้ๆเข้าใกล้ๆซ้ำนี่
อืม
อันนี้ฮะเตะเอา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 ตีนเตะ
เอาแข้ง
แข้ง
เออ
ได้
โอ้
มัดพร้อม
โอ้มัดกับขานี่เราไปพร้อมกันเลย
ไหลไปพร้อมกัน เห็นไหมยันไว้
อืมถีบถีบให้เสียหลัก
เออยันไว้ ยันขามัน
ยันกกขา
ขาเออขามันขามันเตะปุ๊บ
ถีบกกขา จุดจุดอ่อนของคนอยู่หม่องใดเนี่ยพอจุดตายนะอยู่ไสเนี่ย
หวนไปเลย ฮะ จุดตาย
อ่า
เข้าใกล้
หนึ่ง หม่องใด
กล่องข้อ
ออกไอ้หม่องข้าง
เดี๋ยวก็เห็นเออกล่องข้อ
กองข้อหม่องลูกกระเดืองบ่
เออเออนี่ ตัดปั้วไปพวกนี้มันเตะเอกสับศอกโอ้ย
ซับศอก
สับสับเขาจะนี่
โอ้
มันก็เงือกเป็นไงวะล่ะ สอยลา
โอ้นี่นี่เขาเอิ้นอัปเปอร์คัต
สอย เออ
อัปเปอร์คัต
ใช้เข้าข้าง
อ๋อจุดตายเลยมันวะ
ตายนะบุอยู่
โอ้แล้วแล้วทามอง
แต่คู่คู่เขาสอนนะแต่ว่าเขาเฮ็ด
ข้องล่ะ เอาเข้าไป
เออ
บ่บ่ได้ออกกำลังกายโดนนะ แต่สมัยเป็นหนุ่มๆนี่เล่าไวกว่านี้ครับ
ไว้คนนี้เนี่ย
ถ้าจุดท้องแล้วพอมองได้เนี่ย
จุดทอง เอาสุกปุ๊บปุ๊บ เจ้าออกมาปุ๊บ
เจ็ด footwork
เขาจะพูดเขามา
footwork
ยันปึ๊กไป
ตีนจก
ตีนจกปุ๊บ
บ่แม่นสนเนี่ยเอาเอาปลายตีนมันบ่
ปลายตีนนั่นแหลมเนี่ยชก
แหลมๆจุ่มไว้ก็ใส่รถ
โอ้เขามาเออ
โอ้เขาลิ้นปีบ่
แนมตาเขาหนีแนมสิ อย่าไปแนมหน้าเขา
มองมองอาวุธ
แนมองสิ
ตาต้องไว
เออ เตะมาก็ยันใหม่
โอ้ ยันขา
ยันขาทีพวกนี้มันเงือกปุ๊บก็ใส่เลย
เสียหลักปั๊บตามปุ๊บ
ตามปุ๊บเลย
โอ้
ใส่ไป
เตะ
เตะพอที่บอตีนเตะเลย
เอาเอาใส่
ยันแข้ง
สันแข้ง โอ้
ขามันสิบ่ไหว มวยมันเร็ว เขาเข้าใกล้ๆเขาก็เสียจังสิ
อืมเขาประชิด ถ้าถ้ามวยเตะนี่เขาต้องอยู่ไกลหรืออยู่ไกล
อยู่ไกลจังสิมันเตะบ่ได้
อ๋อ บ่เห็นมันเตะ
บ่
อืมแล้วก็
สัตว์
โอ้
อ่องเต็ม แล้วเขาสัตว์มาเขาสิขวมหัวใส่ทั้งลุม
โอ้เขาเขาลบ
หลบปุ๊บเลยมันสัตว์พอเสียวยิ่งมัด
ลบตีนแล้วก็ต่อยพร้อม โอ
นี่ก็มันจะจุกอู้
้
อู้
พอจุคือคือคือต้องไหวมันซะ
ไหวเดี๋ยว
พอพอพอเสียหลักปั๊บมันก็
ไปไปแนมมึงหนาเขาอะไรชกมวย
นำหมด โอ้
อันนี้มึงขาเขา
โอ้
ขามันก็ติดยับยับอยู่อย่างนั้นเลย
เออเต้น footwork เออ
เตะมันติเตะจึกก่อนโหลด
เออ
ตีลัด
ขั้นเขาแห้งก่อนเขาเตะขาก่อน
อ๋อต้อง
เออเออเออ
เตะขาเตะพับนอกพับใน
โอ้ยเตะลุงนั่น
เตะพับ
โอ้
โอ้
เตะลุงเลย
กูเตะลุง
เวลาตัวใหญ่ใหญ่ใหญ่ขึ้น
เตะพับนายพับ หนอกทันแข่งใส่
โอ้ยเจ็บอีหลีเลย
โอ้ย
ออกลุง
เขาอยากทัดต่างว่าถ้าเราเดียวนี่
ลงท้าเข้าท้องฟ้าเลย
ตั้งแต่กำปั่นมันไกลเลย
อู้ อู้แข้งแข้งคมใช่
ต้องต้องเก่งขาแน่นๆเนาะ
เก่งแข่งเนื้อต้นแข่ง
อู้พ่อแข้งคมมากเลยครับเตะเมื่อกี้นี่เจ็บเลย
มวยเอาตีนเตะ
ป้อนหัวใจ
เอาสักกล้วยสักซ้อมก็กล้วยไหม
กล้วยขา
ไปปุ้ง พอดีเขาสาดมาเขาเอาหนาไปกันเลย ดีปั๊บมันจะชุยมาทางนี้ กันเขางอปุ้งเลย
โอ
อืม้
ปุ้งวะ สันแข่งใส่
โอ้โห
โอ้โหต้นไม้จะสั่น
อย่าเอาตีนใส่
ต้นไม้จะ
ลูกคางนี่โง่ลงโค มักไทยเออวันนี้เราไปมักไทย
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวจังหวะโอเคแม่เอิงยิงเขาแล้วไปพอแค่นี้เนาะคลิปนี้เนาะ
เออ เออ
โอเคหน้าเลี้ยงมาเลย
ครับผม
แต่พวกแม่ได้เหรอ
<laughs> เออ
ออกกำลังกาย
เยี่ยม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 หน่อยเยี่ยมหน่อยเยี่ยมหน่อย
มองกล้องนะพ่อ
เยี่ยมเยี่ยม
เยี่ยม
เยี่ยมเยี่ยม
เจอกันคลิปหน้า
เออ
ไปคนเดียวนั่น
การชกมวยเพลงกัน
ฝาก ฝากช่องนี่ล่ะ
ฮะ
อย่าลืมติดตามลุงชาลีเด้อ
ไปคนเดียวก่อนนะ
อ่า
ไปก่อน
แล้วลืมติดตามลุงชาลีนะครับแล้วผมเป็นนักมวยเก่า <laughs> อย่าได้อายุเจ็ดสิบก่อน
แข็งแรงอยู่
เออแข็งแรง
วิชายังอยู่ยันวะ
วิชายังอยู่ยังบ่หลง
อ๋อ
เออเพราะว่าเรียนมาอย่างดี
ครับ อ่ะ
เป็นนักมวยแต่ว่าบ่ได้สกขึ้นพ่อแม่บ่ได้สก
ที่ได้เนาะ
ที่ไร แม่ให้นำบ่ได้สก
อ่ะติดติดตามเรื่องเล่าของลุงชาลีได้เพิ่นเว้าเรื่อง
เออ แต่ว่าป้องกันตัวเองได้ผู้ใดที่มาตีกับผมนี่แต่ก่อนสมัยก่อนสู้ผมบ่ได้จักคน
โอเคครับ กินข้าวปะ
ไป มากินข้าว
ลุงชาลี Channel.